ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ
เม่นเฮา
มิงกระบานี่
ชินเจ้า
สบายดีนี่
อีไต
อีไตไม่น่าจะใช่เพ่
เอาล่ะทอดทอด
ในวันนี้ข่าวสารบ้านเมืองเขมรจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ
พามพาม ตัวอะไรมันเดินวะเนี่ย
ทหารเขมรเพ่
แล้วทำไมเข้าเดินอะไรแบบนั้นวะเนี่ย
เขาน่าจะซ้อมเดินไปยมโลกมั้งเพ่
อ๋อคนในนรกเขมรเขาเดินกันแบบนี้ล่ะ
น่าจะใช่เพ่
ถ้างั้นก็เอาที่มึงสบายใจ
ในช่วงนี้กองทัพอากาศประเทศไทยนั้นก็ขยันซ้อมซะเหลือเกินโดยการเอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นเอาไปซ้อมบินแถวแถวอีสานใต้โดยเฉพาะแถวแถวชายแดนไทยเขมรแล้วแน่นอนว่าเสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นเหล่าทหารเขมรตามชายแดนก็ต้องได้ยินเหมือนกันนะนะแล้วเมื่อทหารเขมรตามชายแดนได้ยินเสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไทยอาการพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ
เฮ้ยแค่ได้ยินเสียงสวรรค์ของพระเจ้า เอฟ สิบหก ไทยพวกทหารเขมรคุณมึงก็อึหดตดหายกันหมดละบ้าเบอ
เขาจะไม่กลัวได้ยังไงล่ะเพ่เพื่อนๆเขาไปสวรรค์ด้วยเครื่องบินรบประเทศไทยกันหมดแล้วนี่ มันก็เลยทำให้ทหารเขมรตามชายแดนในช่วงนี้ก็ออกจะดูหลอนๆไปหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่บนอากาศเหนือฐานทหารเขมรทหารเขมรก็ต้องหลอนเป็นของธรรมดาแบบคลิปนี้เนี่ยนะแค่เครื่องบินอะไรก็ไม่รู้แค่บินผ่านฐานทหารเขมรทหารเขมรก็บอกว่าเป็นเครื่องบินรบของประเทศไทยไปซะหมดแล้วบ้าบอจริงเชียว
เฮ้ยแค่เครื่องบินพาณิชย์บินผ่านพวกคุณมึงก็ล่อนกันไปหมดละ ส้มแล้วที่เป็นทหารล่อนแห่งอาเซียนบ้าเบอ
ต่อมาก็เป็นกิจกรรมฆ่าเวลาของเราทหารเขมรตามชายแดนนั่นก็คือการดีดลูกแก้วนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมการละเล่นของเด็กไทยสมัยนู่นเลยนะแต่กิจกรรมการดีดลูกแก้วนี้เพิ่งจะมาฮิตในประเทศเขมรซะงั้น อะไรที่ไทยเลิกฮิตเขมรเก็บเอาไปเล่นทุกดอกเลยนะมึง ก๊อปทุกดอกแล้วบอก original บ้าบอจริงเชียว
เฮ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆจุงสมัยที่ใครมีลูกแก้วเยอะๆแล้วมันดูเท่มันดูรวยมันดูร้ำซ้ำเจอขายเก่งๆวัดได้หมด เดี๋ยวสักพักไอ้ซ่องมึงเชื่อกูไหม
เชื่ออะไรเพ่
เดี๋ยวการละเล่นลูกแก้วมันจะมีการแกะสลักในกำแพงนครวัดอย่างแน่นอนแล้วพวกคนเขมรก็จะบอกว่าการละเล่นดีดลูกแก้วมันคือการละเล่นเขมรโบราณหลักฐานก็คือกำแพงที่นครวัดพามพาม
ครั้งหนึ่งสมัยอังกอร์รุ่งเรืองพระเจ้าชัยวรเผือกที่หนึ่งพร้อมพระสหายสมัยครั้งเมื่อยังเยาว์วัยทรงพระดีดลูกแก้วเล่นพนันขันต่อต่อพระสหายจนลูกแก้วหมดตูด
เฮ้ยทำไปเล่นไปมันเอาจริงนะนะ
ต่อมาไม่นานนักลูกแก้วในประเทศเขมรก็กลับมาขายดีซะงั้น แล้วคนเขมรบางกลุ่มในประเทศเขมรก็เอาลูกแก้วนี้ไปสอนชาวต่างชาติให้เล่นกันด้วยนะโดยเขาก็บอกว่านี่คือของเล่นของเขมรของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเคมลูกแก้วแล้ว
ตัวอย่างเช่นค่ายมวยเขมรค่ายนี้ก็ได้นำลูกแก้วมาให้ชาวต่างชาติเล่นกันนะนะโดยคนเขมรคนนี้ก็บอกประมาณว่านี่คือกิจกรรมการละเล่นคลายเครียดของเขมรเราโดยชาวต่างชาติที่ได้รับลูกแก้วจากคนเขมรนั้นก็ทำหน้างงๆนี่กูมาซ้อมต่อยมวยเขมรหรือมาทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลปยอกันแน่บ้าบอจริงเชียว
เออไอ้ซ่อง
ว่าไงเพ่
มึงว่าคนเขมรมันจะเอาลูกแก้วอะไรแบบนี้ไปขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกหรือเปล่าวะ
เขาคงไม่ปยอขนาดนั้นมั้งเพ่
เฮ้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีคาเมนบ้า
โดยการละเล่นลูกแก้วของเขานั้นขั้นตอนแรกก็ต้องวาดสนามวงกลมก่อนนะนะ พอวาดวงกลมเสร็จแล้วต่อมาก็คือการแจกลูกแก้วนั่นเองโดยแจกคนละกี่ลูกก็ได้ขอให้แค่เท่าๆกันก็พอนะ แบบชายคนนี้ที่กำลังเลือกลูกแก้วอยู่เพื่อจะคัดลูกแก้วที่เก่งๆเอาไว้ที่เขาอะนะ
ฮ่า
ต่อมาก็เอาลูกแก้วนั้นเรียงเป็นแถวๆในสนามเพื่อจะทำการตีชิงลูกแก้วกันนะนะฮ่า เมื่อจัดทุกอย่างในสนามพร้อมแล้วก็ไปประลองฝีมือกันเลยอ่ะเฮ้อ
គេកាន់ឃ្លីនេះវាខុសពីយើងបងប្អូនឃើញទេគេកាន់នេះរបៀបមិនមែនកាន់ដូចយើងយើងផ្ទាត់ដៃចង្អុលដៃកណ្ដាលបើគេនេះគេយកដៃផ្ទាត់មកគេនេះមើលដៃយ៉ាស៊ីននេះខ្ញុំមើលខ្ញុំមើលឆ្ងល់ដៃគេកាន់ផ្ទាត់ទៅវាតំណង
แล้วการดีดลูกแก้วเขมรนั้นไม่ใช่ใครที่จะดีดกันได้ง่ายๆอะนะเพราะว่ามันมีพิธีการแล้วก็เทคนิคอยู่เป็นเทคนิคการปั่นลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะนะ ไม่แน่ว่าซีเกมอีกครั้งในประเทศกัมพูชาที่จะมาถึงในชาติหน้านี้ อาจจะมีกีฬาดีดลูกแก้วเขมรโบราณอยู่ในการแข่งขันด้วยก็ได้นะใครจะไปรู้บ้าบอจริงเชียว
เฮ้ยคนต่างชาติเขาจะคงคิดในใจอะเนาะกูคิดดีแล้วหรือเปล่าที่มาฝึกมวยกุนขแมที่เขมร กูมาฝึกมวยแต่ให้กูมาดีดลูกแก้วเฉยไม่เบื่อ
ต่อมาคนเขมรก็โชว์ศิลปะที่เขาบอกว่านี่คือสิงห์เขมรโบราณ
สิ่งเขมรโบราณ พัง
โดยเขานั้นก็บอกประมาณว่าเด็กเขมรรุ่นใหม่ช่างมีฝีมือยิ่งนัก พวกเขานั้นมีฝีมือที่จะสรรสร้าง เขาใช้คำว่าสัตว์เขมรโบราณนะนะ ให้เด็กเขมรรุ่นใหม่ แล้วลูกหลานชาวเขมรเราในอนาคตนั้นได้เห็นกัน แล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าคนเขมรเรานั้นมีฝีมือซะจริงๆ สรุปคือรูปปั้นสิงห์ที่หน้าตาอะไรแบบนี้ ทรงการยืนแบบนี้ ลายแบบนี้ กลายเป็นศิลปะเขมรไปแล้วนะ ทั้งที่คนไทยเห็นศิลปะอะไรแบบนี้ ต่างก็ต้องบอกกันว่า นี่มันคือศิลปะไทยชัดๆ แต่คนเขมรกลับบอกว่านี่มันคือศิลปะเขมรโบราณ บ้าบอจริงเชียว
เฮ้ย เดี๋ยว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 เมน
ทำไมเพ่
สิ่งบ้านคุณมึง หน้าตาแบบนี้ล่ะ
เอาแล้วสิ่งศิลปะเขมรนี่จะต้องหน้าตายังไงเพ่
สิ่งศิลปะเขมรมันต้องหน้าตาแบบนี้ แล้วอยู่ๆสิ่งคุณมึง หน้าตาเหมือนของประเทศไทยเฉย
แม่เบอไม่แน่เพ่สิงห์เขมรตัวนี้นี่อาจจะเข้ามาทำศัลยกรรมหน้าที่ประเทศไทยก็ได้เพ่
เฮ้อปากบอกว่าเกลียดไทย ไม่ชอบไทย ยาไทยกับฉัน don't Thai to me แต่การกระทำของพวกเขมรคนเมือง เดินตามประเทศไทย ต้อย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 เลยนะมึง อะไรที่ไทยเพ้อก็ก๊อปประเทศไทยซะ แล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเอง สิ่งไหนวัฒนธรรมอะไรที่ประเทศไทยนั้นลืมลืม หรือว่ามันเก่ามันเชยแล้วในประเทศไทย พี่แกก็ก๊อปเอาไปซะ แล้วก็เอาไปบอกกับลูกหลานเขาว่า นี่คือสิ่งของศิลปะ วัฒนธรรม การละเล่น สิ่งต่างๆของเขมรเรา ทั้งที่มีในประเทศไทยตั้งหลายสิบปีแล้ว คำว่าก๊อปทุกดอกแล้วบอก original สมญานามนี้ไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วย แต่เป็นฝีมือล้วนๆเบ้อเบอ ท่านใดที่ลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องของเราช่องนี้ กรุณากดติดตาม กดติดตาม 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 เฮ้
ใจเย็นเพ่
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ใบมะกรูดให้กับช่องของเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ มี ประแต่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 